ตอนที่ 298 แปรน้อยๆชายแดน ที่นั่นเนงบาและทหารตองอู10 คนรออยู่ เจ้าหนุ่มก็สั่งพักพลหาช่องถ่วงเวลาทหารเข้าเมือง อีกวันหนึ่งจึงให้ไพร่สิ้นทั้งกองทัพ แต่งม้าช้างและเครื่องอาวุธให้สะอาดดูงามตาไว้สำหรับเข้าเมืองแล้วชาวตองอูจะได้ยิ่งเพิ่มพูนความยินดียามไพร่ทั้งนั้นสารวนทำตามคำสั่งเล่า เจ้าหนุ่มนั่งม้าไปสู่เรืออันตะละแม่รออยู่ ถอยห่างไปอีกคุ้งน้ำหนึ่ง และมาถึงที่นี้แต่ยามหนึ่งคืนที่แล้วก่อนทหารตองอู ครั้นจะเด็ดไปถึงเรือนางนั้นแล้วตาละแม่ก็ถามเอาว่า ท่านเนงบานายกองสั่งหยุดเรือรอพี่ท่านคืนหนึ่ง ข้าพเจ้าซักเอาเหตุท่านนายกองไม่อาจแจ้งว่าด้วยกลใด เจ้าหนุ่มจูงนางเข้าท้ายเรือที่ระโหฐานแล้วสวมกอดเข้าไว้แลว่า ข้าพเจ้าสั่งเนงบาให้หยุดเรือก็เพราะเหตุนี้ ข้าพเจ้าเป็นทหารตัวนาย ถึงคราวเดินพล จำเดินด้วยในหมู่เอาใจทหาร แต่ความคิดถึงน้องท่านเหลือประมาณแล้ว จึงใคร่จะกอดแม่ให้เต็มมือซะมื้อหนึ่งแต่ละแม่ก็ทำดังจะถอยตัวจากแลพ้อด้วยกิริยางอนแล้วว่าข้าพเจ้าแจ้งความภายในแล้ว ขณะท่านตกเข้าไปถึงตองอูยามใดจะมาเยือนข้าพเจ้า ยามนั้นจำเป็นพี่ท่านจะรอขออนุญาตแต่พี่นางพระเจ้าตองอูก่อน เพราะเหตุนี้ยามนี้ยังมีอิสระพี่ท่านสู้มาเยือนข้าพเจ้า ก็เห็นควรเป็นที่ขอบใจครัน เจ้าหนุ่มก็หัวเราะข่มคำที่ถูกใจดำเสียแลว่า กุสุมาทอดกายมาให้ข้าพเจ้ากอดหลายคืน ซ้ำเหมือนแม่สอนให้เคยตัว จึงเมื่อจากไป5 ราตรี มิหนำเข้าตองอูและบัดนี้ข้างในเมืองยังมีมหากรรมอื่นๆอีก ข้าพเจ้าเกรงตำแหน่งราชการจะดึงตัวไกล กว่าจะกอดเต็มมือวันจะเนิ่นไปดอกไม่ได้เกรงการขออนุญาตยากเลย กุสุมาแม่วิตกถึงเหตุอื่นเถิด แต่ตรงน้ำใจงามของพี่นางพระเจ้าตองอูนั้นอย่าได้วิตกไปเลย แต่ละแม่ก็มีใจรื่นไปด้วยกลโลม จะเด็ดจับเอาขณะแต่ละแม่กำลังสำราญนั้นขึ้นกล่าวความสำคัญแล้วว่า น้องท่านจะเข้าตองอูครั้งนี้ เข้าโดยธรรมดาคือไปพร้อมกับข้าพเจ้า กับอย่างหนึ่งถ้าอย่างได้เกียรติยศมากมีนั้น น้องท่านปรารถนาจะเลือกข้างใด แต่ละแม่ไม่รู้เขาความก็ว่า ข้าพเจ้าหนเดิมก็มิใช่คนเจ้ายศ และบัดนี้ยังคอยข่มสติตัวให้รู้เจียมอีก ฉะนั้นถึงหากจะเข้าตองอูด้วยลักษณะทาส ก็ยังอุตส่าห์มีแก่ใจยินดีเจ้าหนุ่มเห็นนางตอบไม่เข้ารอยตัว ก็ทำทอดใจใหญ่แล้วว่า กุสุมาแม่คือยอดรักข้าพเจ้า ได้เกิดเป็นประโยชน์แก่ท่านข้าพเจ้าก็ปรารถนาสิ่งนั้นหนัก เป็นต้นการจะเข้าเมืองตองอูครั้งนี้ ข้าพเจ้าคิดแล้วทบทวนอีกก็เห็นสมควรจะทำยศศักดิ์แห่งท่านให้ลือชาปรากฏเพราะเชื่อว่าชาวตองอูนั้น จะมีเฉพาะราชวงศ์เมงกยินโยหาไม่ได้ราษฎรทั้งหลายก็ยังมีอยู่ก็แหละพวกไพร่ปากหาสงบไม่ได้นี้แล้ว ส่วนใหญ่มักกล่าวแต่ความข้างไม่เป็นมงคล น้องท่านเข้าเมืองพร้อมด้วยข้าพเจ้าแลทหารตองอูเล่า ชาวเมืองกำลังปรีเปรมเพราะเกียรติยศที่ทหารเมืองตัวมีชัย ไม่รู้ความในที่สูง รังแต่จะโจทย์ขานเกินเหตุว่าน้องท่านมาด้วยข้าพเจ้าในฐานะนางเฉลย น้องท่านรักข้าพเจ้ายินคนพูดเพ้อกรณีหาถือไม่จริงแล้ว แต่หากข้าพเจ้าสิ ขณะยินเข้าจะไม่สบายใจเอง จึงคิดการพาน้องท่านเข้าตองอูให้เป็นที่ชื่นชมยินดีแก่ชาวตองอูไว้ การจะเป็นได้ดั่งความคิดนี้ ก็ต้องข้าพเจ้าเข้าเมืองโดยลำพังผู้เดียวคราวหนึ่ง แล้วภายหลังจัดทหารและหมู่พยุหคต มาเชิญตัวน้องท่านเข้าเมืองอีกคราวหนึ่ง แต่ละแม่กราบลงที่ตักเจ้าหนุ่มแล้วว่า พระคุณพี่ท่านสูงกว่าเกล้าข้าพเจ้าแล้ว อย่าคิดสิ่งใดให้ยากไปเลย อันวิสัยจะได้หน้าอกหญิงย่อมยินดีใคร่ได้จริงอยู่เว้นไว้แต่หน้าอันจะได้นั้น จะเป็นภัยแก่ตัวนักการต่อไปก็ควรเว้นเสีย เป็นต้นความคิดพี่ท่านครั้งนี้ ถือว่าพระญาติพระวงศ์ข้างตองอูเอ็นดูข้าพเจ้าอยู่แล้ว แต่จะระงับคำร้ายฝ่ายสามัญชนจะให้ข้าพเจ้าเข้าเมืองโดยคดพยุหะนั้นจะกลับเมตตาพระญาติพระวงศ์ข้างตองอูเสีย จะร้ายกว่าสามัญชนไม่ยินดีด้วยอีก เจเด็จจึงว่าแม่คิดชอบแล้ว แต่การจะเป็นอย่างน้องท่านอ้าง ก็ต่อข้าพเจ้าจัดกระบวนออกมารับเองดอก ผีว่ากระบวนทั้งนั้นตะเบงชเวตี้พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานมา ใครใดในตองอูจะมองว่าบาดตาได้ น้องท่านกำเนิดในตำแหน่งอภิชาตบุตรอันทรงปัญญา ย่อมแจ้งว่าลักษณะอ่อนโยนนั้น เป็นที่เกิดความเอ็นดูแก่คนทั้งปวงแล้วเจ้าหนุ่มกล่าวความเท็จสืบไปว่า ดุจน้องท่านมาสู่ตองอูครั้งนี้ โดยคำชวนพระเจ้าตะเบงชเวตี้จริงแล้ว แต่หากน้องท่านเข้าเมืองเป็นปกติก็ไม่มีความรู้สึกสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นของใหม่แก่จอมคนตองอูเลยนอกกว่าความยินดีที่ได้ต้อนรับน้องท่านตามธรรมดา แต่หากบัดนี้ ผีว่าพระเจ้าตองอูแจ้งว่าน้องท่านมาถึงชานเมืองแล้วหากยินว่าตะเบงชเวตี้ทรงเดชานุภาพยิ่งใหญ่ พอรู้ตัวว่าจะต้องเฝ้าเฉพาะหน้าแล้วน้องท่านก็อกสั่น กลับเกรงพระเจ้าตองอูหนักไม่ขอเข้ามาด้วยข้าพเจ้า ตะเบงชเวตี้สดับข้อนี้ก็จะถือเป็นข้อหัว และส่งคนออกมารับเป็นเครื่องปลอบขวัญน้องท่านเองตะเบงชเวตี้เจ้านายข้าพเจ้านิยมคนยอเกียรติว่าเกรงบารมีน้องท่านทำการสบช่องดังข้าพเจ้าแนะแล้ว เห็นว่าจะเป็นที่โปรดในพระราชอัธยาศัยยาวยืน แต่ละแม่ไม่รู้กลก็พลอยหัวด้วยความคิดเจ้าหนุ่มที่ว่า จะซ้อนกลเจ้านายตัวแลว่า ข้าพเจ้าปัญญาน้อย อันอุบายสำหรับลวงคนอื่นให้เพิ่มรักตัวไม่เคยเรียนพี่ท่านแนะข้าพเจ้าเหล่านี้เห็นชอบด้วยแล้วแต่อดวิตกถึงตัวเองไม่ได้เลย ทุกวันนี้ข้าพเจ้ารักท่านบุเรงนองกระทั่งยอมตัวจะมากราบไหว้เขาถึงที่ทั้งนี้ มิถูกอุบายท่านลวงตัวมาแล้วหรือไร เจ้าหนุ่มก็จูบประทับตาละแม่ให้คลายใจอีกว่า ข้าพเจ้าจากน้องท่านเข้าเมืองก่อน อย่างช้าก็3 ราตรี แต่ระหว่างนี้แม่คงไม่เหงา เพราะจะได้อยู่กลางชาวเมืองแปร เดินทางจากที่นี้ไปอีกครึ่งวัน จะถึงอาณาเขตบ้านไร่หนึ่ง กว้างยาวกว่าสายตาแร ที่นั่นเป็นอันที่ชาวแปรผู้รักข้าพเจ้า ติดตามกันมาตั้งแต่ครั้งหนีออกจากที่จัน กุสุมาแม่อยู่บ้านไร่ให้ลมทุ่งโกรกเป็นที่สำราญก่อน ยามเข้าตองอูผิวพรรณน้องท่านจะได้ฉ่ำชื่น สมกับที่ชาวตองอูจะมานั่งคอยชม บุญใดข้าพเจ้าทำไว้ แต่นี้ ชาวเมืองจะขึ้นชื่อว่า เจ้าเจเด็ดได้สองเมียงาม แต่ละแม่ต้องคำหยอกเอินเป็นที่สนุกกระนั้น ไม่ระแวงสิ่งใดก็พลอยเจรจารื่นด้วยและยอมโดยดี แต่เย็นวันนั้น เจเด็ดได้สั่งช้างเครื่องมารับตาละแม่เร่งล่วงหน้าไปหมู่บ้านแปรหนทางไกลกำแพงตองอูประมาณเกินค่อนวัน ถึงตองสาและโชอ้วสองหญิง ก็อยู่ในขบวนของตาละแม่เมืองแปรด้วย เจเด็ดเรียกจ่าบ้านแปรมาสั่งการอยู่เวร ระวังตาละแม่เป็นอันดี ส่วนบริเวณบ้านจ่าบ้านนั้นก็สั่งให้ลูกบ้านเร่งขุดไม้ขุดคูแต่งศาลาพักร้อนให้สำเร็จแต่ในคืนเดียว จ่าบ้านแปรนอกจากเกรงอำนาจแล้วยังรักอัธยาศัยบุเรงนองอีก ก็เป่าร้องลูกบ้านจุดคบทำการตามสั่งในราตรีนั้น และเจเด็จก็สั่งครูเท่าตะคยีพาพลเคลื่อนล่วงหน้าเข้าไปชิดกำแพงเมืองตองอูให้ได้เวลาตรู่วันพรุ่งก่อนส่วนตัวเป็นเจ้าการแห่งนิคมชาวแปรสำหรับรอท่าไว้พระเจ้าตะเบงชเวตี้เสด็จประพาส แล้วจากรื่นรมพระราชหฤทัย ชาวแปรลูกบ้านในที่นั้นไม่รู้กล สำคัญว่าบุเรงนองรักตาละแม่ชาวเมืองเดียวกันกับตัวยิ่งนัก เสมอพักเพียงน้อยวันก็ยังแต่งสถานที่จำเริญตา คนทั้งปวงก็ช่วยกันเป็นอันหนึ่งอันเดียว มิทันรุ่ง ที่ใดบุเรงนองกำหนดให้เป็นละเมาะไม้ ที่นั้นก็เป็นละเมาะไม้ กำหนดให้เป็นคูทานที่นั้นน้ำใสก็ปรากฏมี เจเด็จเห็นการสมความคิด จึงนั่งม้าไปสมทบกองใหญ่ตอนใกล้จะสางเห็นลายมือ ครั้นถึงที่นั้นตาคยีก็ว่า ข้าพเจ้าหยุดพลประมาณยามสาง และแต่งหมายเหตุอ้างชื่อท่านบอกเข้าไปในเมืองแต่เวลานั้นเจเด็จก็ว่าท่านทำสมควรยิ่งแล้ว